เลยถีบมาเฮียเลยถีบมาเฮียเลยมองถีบมาเฮียเลยเฮลิถีบมาเฮียเลย เออลิทำตามที่เจนบอกเลยเอลิ ถีบมาเฮียทำไมน้องไม่ได้ยินล่ะ
ได้ยินทำไมจะไม่ได้ยิน
น้องไม่ได้ยินหรือได้ยิน
ได้ยินสิลูก
แล้วทำไมไม่ทำตามที่เฮียบอกล่ะ
น้องยังไม่เข้าใจว่าคำว่าถีบเลยแปลว่าทำยังไงไง น้องยังไม่เข้าใจความหมายค่ะตินอย่าไปจับขาน้องสิลูกปล่อยให้น้องเล่น
กอดกอดกอด เอลิชอบเอลิอยากยืนแต่เอลิยืนไม่ได้
มามันจะหมุนมุมไหนตามเอลิได้เอลิไปเลย
มาแล้วมาแล้วมุมนี้มุมนี้ มุมนี้มุมนี้
ปล่อยน้องลูกปล่อยน้องปล่อยน้อง
มุมเป็ดสีเหลือง ใช่ไหมคะมุมเป็ดสีฟ้าเขียว จะเป็น มุมเป็ดสีเหลืองนั่นเองเอกเอก